จากประดาน้ำที่เขามาเคยสำรวจนะครับทุ่นอ่ะแล้วเชือกมันยาวเป็นร้อยเมตร มีมีบุยแต่ผมไม่มีไม่มีตุ้ม
เราเราขึ้นสูงสุดใช่ไหมคะ
ตุ้ม ครับจากดูจากตารางแล้วผมก็สังเกตแต่ละวันก็ประมาณนั้น
ตอนนี้นะคะก็เป็นเช้าวันที่สองนะคะสำหรับการเดินทางนะคะ ภารกิจตามหาเรือหลวงสงขลาแล้วก็เรือหลวงชลบุรีนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะนินย่าอยู่บนเรือตอสองหกสี่นะคะ ที่จะพาทีมเรานะคะออกไปตามหาเรือกันค่ะ
นี้เป็นบริเวณทิศใต้ของเกาะช้างครับก็คืออ่าเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ของทลครับอ่าสมัยก่อนมีการสู้รบระหว่างเรือรบฝรั่งเศส
ค่ะ
กับเรือรบไทยนะครับก็มีเรือชลบุรีแล้วก็เรือสงขลาที่ถูกยิงจมอยู่บริเวณนี้นะครับบริเวณนั้นก็คือหาดอ่าหาดเขาเรียกหาดยุทธนาวีครับ
ค่ะ
เป็นเป็นพื้นที่ที่ทหารเรือเนี่ยหนีขึ้นไปแล้วก็ ถูกยิงเสียชีวิตนะครับเป็นเป็นอ่าพื้นที่ประวัติศาสตร์
จุดที่เรือจมของเรือสงขลาและชลบุรีอย่างเงี้ยค่ะ มันห่างจากฝั่งประมาณเท่าไหร่นะคะ
จุดที่เรือจมห่างจากฝั่งไม่ไม่ได้มากเลยนะครับห่างจากฝั่งเนี่ยประมาณหกร้อยหลา
หกร้อยหลา
ห้าร้อยถึงหกร้อยหลา
ตรงนี้นะคะเราได้เดินทางมาถึงจุดที่เราจะทำภารกิจนะคะ ซึ่งภารกิจในวันนี้นะคะ พวกเราจะทำการดำน้ำนะคะ เพื่อลงไปหาเรือหลวงสงขลาแล้วก็เรือหลวงชลบุรีนะคะ ที่เมื่อ ประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วนะคะ ได้มีการเผยแพร่ภาพนะคะของชิ้นส่วนต่างๆของเรือเนี่ยไปแล้วนะคะ ส่วนในปีนี้นินยาก็คือจะดำลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อดูว่าตอนนี้เรือตอร์ปิโดทั้งสองลำของเราเนี่ยอยู่ในสภาพใดบ้างนะคะ จุดบริเวณนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนู้นก็คือจะเป็นอ่าวยุทธนาวีนะคะ ทุกปีในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ เหล่าญาติของผู้วายชนก็จะมาทำพิธีบริเวณนี้นะคะ และจุดที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้จะดำน้ำลงไปเป็นจุดที่เรือหลวงสงขลาแล้วก็เรือหลวงชลบุรีเนี่ยได้ทำการรบแล้วก็จมลงไปในบริเวณนี้เลยค่ะ จุดแรกนะคะเป็นฉากรบฉากที่หนึ่งเลยค่ะ ที่เรือหลวงชลบุรีและเรือหลวงสงขลานะคะ ได้เปิดการรบกับเรือรบฝรั่งเศสจำนวนเจ็ดลำนะคะ โดยที่มีเรือลามอตปิเก้นะคะ เป็นเรือธงค่ะ โดยบริเวณนี้นะคะ ทั้งสองลำได้ทำการรบกันตั้งแต่ในช่วงเวลา หกนาฬิกาสิบนาทีของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะคะ ทั้งสองลำนะคะ ได้ทำการรบอย่างสุดความสามารถนะคะ แล้วก็จมลงที่บริเวณนี้ค่ะ จากที่ทางผู้การเรือได้บอกนะคะ ตรงนี้นะคะมีความลึกประมาณ สิบสอง เมตรนะคะสิบ สิบหนึ่ง ถึงประมาณ สิบสอง เมตรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่าด้านล่างตอนนี้เรือทั้งสองลำที่นอนหลับไหลอยู่ใต้ท้องทะเลเป็นเวลา แปดสิบเอ็ด ปีเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรค่ะ
ไม่รู้ว่าตะกั่วมันพอเปล่าแนะนำได้ไหม
เราเดี๋ยวเราลองวนวนตามไปทางนี้ดูเพราะว่าโซ่แนวทางโซ่มันไปทางนี้
แต่ถ้า ถ้าขวดบอกว่าเหลือแต่
ซาก
เศษใช่ไหม
อ่า
อาใช่
ในโคขึ้นนะแต่ไม่ชัด
ไม่เป็นไรค่ะเราอยากรู้ว่ามันมันจะขึ้นโครงมากน้อยแค่ไหน
ขึ้นแต่ไม่ชัด แต่แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นเรือเลยนะมันขึ้นเพราะว่าผมเคยหาเรือจมอยู่
อา
อยากรู้ว่ามันมันจะขึ้นเป็นโครงมากน้อยแค่ไหนแบบว่าเศษเหล็กมากน้อยแค่ไหนถ้ามันไม่เยอะมากเราก็ไม่ต้องไปลงมันเพราะว่ามันไม่ได้อะไรละ
ถ้าสมมติเจอจริงๆอะมันจะขึ้นเลย เออเดี๋ยวจะมา เออเดี๋ยวจะลองวนวนหาให้ ตามฟอร์อากาศเหมือนกัน
ครับ ใช่ป่ะหินหรือหินหรือเรือ
อาจจะใช่ครับ คือไม่รู้ว่ามันลักษณะเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ขึ้นแล้วครับแต่ไม่รู้หินหรือเรือขึ้นใหญ่มาก ตรงนี้ครับการดูแลรอเท่าไหร่ครับ
ให้โด่งถ่ายวีดีโอรอบๆมาเลยดีกว่า
พี่โด่งเจอเรือข้างล่างไหมคะ โอเคค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะด้วยทัศนวิสัยที่ไม่ค่อยดีนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยการสำรวจต่างๆเนาะต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งวันอยู่แล้วด้วยปัจจัยต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทำให้ยังไม่สามารถหาเรือหลวงทั้งสองลำเจอได้นะคะทั้งเรือหลวงสงขลาแล้วก็เรือหลวงชลบุรีเองนะคะซึ่งวันนี้ก็ทั้งนักประดาน้ำทั้งหน่วยปฏิบัติการสงครามพิเศษทางเรือนะคะก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังนะคะทุกๆหน่วยนะคะซึ่งวันนี้ก็ถือว่าทัศนวิสัยข้างล่างค่อนข้าง มืดนะคะแล้วก็เป็นโคลนนะคะซึ่งทำให้ไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราได้กลับมาเป็นวันที่สองนะคะ อยู่ตรงเดิมเลยค่ะ คือหาดยุทธนาวีนะคะ ในบริเวณที่เราหาเรือหลวงชลบุรีและก็เรือหลวงสงขลานะคะ ที่เมื่อวานนี้นะคะ เราดำน้ำกันไปหารอบนึงแล้วนะคะ แต่ยังไม่สามารถหาเจอได้นะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ เราลองมากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วตอนนี้เราได้โยนโยธกาลงไปในน้ำก่อนนะคะ เพื่อที่จะลองหาวัตถุที่อยู่ใต้น้ำนะคะ หาก โยธกาเกี่ยวติดอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะส่ง นักดำน้ำนักประดาน้ำของเรานะคะ ลงไปนะคะ ด้วยด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้ต้องขอบคุณทีมงานของเราทุกคนนะคะ คือเมื่อวานน้ำขุ่นมากนะนินยาลงไปคือก็มีความแพนิคอยู่ พี่โด่งคิดว่ามันอาจจะเป็นอะไรได้บ้างคะ
ก็ มีโอกาสเป็นได้ทั้ง เรือที่เราตามหาครับ แล้วก็ เรือจะเป็นกองหิน อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่
ต้องลุ้นกัน
เจอเจอ
เป็นไง
โอเค
ไม่ใช่
มันไปเกี่ยวเชือกอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเชือกเหรอเป็นเชือกลายไหม
เออ ฮะ
เป็นเป็นเชือกลายไหม
ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งแล้วนะคะ ซึ่งโอกาสที่จะหาเจอตอนนี้ถามว่าเยอะกว่าเมื่อวานมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้โยธกาที่เราโยนลงไปมีการไปติดเชือกแล้ว แล้วก็พี่โด่งได้ดำลงไปแล้วค่ะ เราก็เห็นแล้วมันจะน่าจะเป็นเชือกลายจากที่สันนิษฐานนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะลองอีกครั้งหนึ่งเพราะเมื่อกี้โยธกาหลุดนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะลองเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งว่ายังไง แล้วก็ตามเชือกไปค่ะ พี่โด่งยังโอเคไหมคะ
โอเคครับ
มีมวลฝนขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนที่มาหาเรานะคะแล้วก็ทั้งรอบด้านเลยนะคะ เหมือนโดนล้อมตอนนี้แล้วก็ตอนแรกมีพายุงวงช้างนะคะลงมาด้วยนะคะ ตอนนี้เรายังทำการ ตามหากันอยู่นะ แล้วตอนนี้นักดำน้ำเราลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าเชื่อว่ามีเชือกอยู่ด้านล่างแต่ว่า ใช้โยธกาอีกรอบตอนนี้วนอยู่ จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะยังยังไม่เกี่ยวอะไร คือตอนแรกโยธกาเกี่ยวติดมาสองรอบนะคะแต่ว่ารอบที่สามตอนนี้คือ ยังไม่ยังไม่ติดอะไร แล้วก็ต้องแข่งกับพายุที่กำลังจะเข้ามา
เป็นไงเพื่อน เจอไหม ขนลุกดีหกเว้ยดีหก
ถ้าจะอยู่ตรงนู้นนะ
ขนลุก
มันไม่ได้เป็นแค่แบบกองนะทั้งลำเลย
จริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
เออมันมันวางตะแคงอยู่อะ
ค่ะในวันนี้นะคะนินยาและทีมงานนะคะทุกคนนะคะ สามารถหาเจอนะคะแล้วเรือยังคงอยู่ในสภาพที่เป็นโครงเห็นได้ชัดเจนนะคะ โห Amazing มากค่ะคือเมื่อวานไม่เห็นเลยเมื่อวานเป็นโคลนที่แบบคิดว่าไม่ ไม่สามารถมองเห็นได้แล้วแน่ๆแต่วันนี้คือเห็นเห็นชัดแบบ ชัดเลย
มือกดโอเคไปหงายปึ๊บ
เห็นเรือด้วยค่ะทุกคนแต่ว่าน้ำค่อนข้างขุ่นตอนนี้ย่าลงไปนะแต่ว่าเห็นเห็นทุกอย่าง ชัดแจ่มเลยเห็นเป็นเรือเลยค่ะแล้วก็เห็นเป็นหน้าต่างเห็นเป็นแบบว่า ครึ่งเรือแรกเนาะน่าจะเห็นแบบว่าเยอะอยู่เหมือนกันค่ะก็เป็นภารกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะในครั้งนี้ที่ในการดำตามหา ดำสำรวจ เรือหลวงสงขลานะคะที่ได้ทำการรบที่เกาะช้างเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เมื่อ แปดสิบหนึ่ง ปีที่แล้ว ซึ่งเรือหลวงสงขลาก็ยังคงทอดยาวอยู่ใต้ท้องทะเลบริเวณเกาะช้างตรงนี้นะคะหาดยุทธนาวีค่ะ